แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ คลิปนี้ตรวจสอบเงินประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางนะคะ ดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แจ้งพี่น้องชาวสวนยางรีบตรวจสอบสิทธิ์เพื่อรับเงินประกันรายได้ที่จะจ่ายในวันที่ 26 พฤศจิกายนนี้นะคะ 21 พฤศจิกายน 2563 ดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook โดยมีเนื้อหาว่าฝากแจ้งเกษตรกรชาวสวนยางให้รีบตรวจสอบสิทธิ์ www.rubber.co.th/gir/index ทั้งนี้เพื่อรับเงินประกันรายได้งวดแรกในวันที่ 26 พฤศจิกายนนี้นะคะ หากมีข้อสงสัยหรือไม่พบข้อมูลการขึ้นทะเบียนติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กยท.สำนักงานใหญ่ กยท.จังหวัด กยท.สาขาทั่วประเทศ ส่วนวิธีการตรวจสอบสิทธิ์สามารถทำผ่านเว็บไซต์ มีรายละเอียดดังนี้นะคะ เข้าไปที่ www.rubber.co.th/gir/index เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ และเมื่อคลิกเข้าไปจะมีให้เลือก 2 หัวข้อนะคะ ได้แก่ตรวจสอบประกันรายได้ระยะที่ 2 และตรวจสอบทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยาง เมื่อคลิกเลือกการตรวจสอบทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยางแล้ว ให้คลิกช่องต่อมาเพื่อใส่เลขที่บัตรประชาชน 13 หลัก จากนั้นกดตรวจสอบข้อมูลนะคะ ในกรณีที่มีข้อสงสัยหรือไม่พบข้อมูลการขึ้นทะเบียน สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กยท.สำนักงานใหญ่ กยท.จังหวัด หรือกยท.สาขาทั่วประเทศนะคะสำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางปีการผลิต 2563/64 ระยะที่ 2 ภายใต้กรอบวงเงิน 10,042 ล้านบาท ถือว่าเป็นโครงการที่มีหลักประกันว่าถ้าราคาตกลงมาเกษตรกรก็จะอยู่รอดด้วยการประกันรายได้ โดยมีการกำหนดราคาประกันรายได้ดังนี้นะคะ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีราคา 60 บาทต่อกิโลกรัม น้ำยางสดราคา 57 บาทต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย DLC 50% ราคา 23 บาทต่อกิโลกรัม โดยกำหนดรายละไม่เกิน 25 ไร่ แบ่งสัดส่วนรายได้แก่เจ้าของสวน 60% และคนกรีด 40% นะคะ อัปเดตล่าสุดนะคะ อย่าลืมนะคะ ชาวสวนคนไหนท่านใดหรือญาติพี่น้องของเรายังไม่ตรวจสอบสิทธิ์นะคะ ให้รีบตรวจสอบสิทธิ์กันโดยด่วนนะคะ